การบูรณาการการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองร่วมกับทางรถไฟ โดยกำหนดให้มอเตอร์เวย์ รถไฟทางคู่ และรถไฟความเร็วสูง พัฒนาคู่ขนานในเขตทางเดียวกัน พร้อมกับพัฒนาถนนคู่ขนานตลอดแนวเส้นทาง และมีทางแยกต่างระดับทุก 10 กิโลเมตร เพื่อเชื่อมชุมชนสองฝั่งให้สัญจรไปมาหาสู่กันได้อย่างสะดวก ช่วยแก้ไขปัญหาการแบ่งแยกชุมชน และเกิดการพัฒนาความเจริญของที่ดินทั้งสองฝั่งตลอดแนวเส้นทางอย่างเป็นระบบ โดยกระทรวงคมนาคมจะบูรณาการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง และทางรถไฟทางคู่ทั่วประเทศ เพื่อเชื่อมโยงทุกภูมิภาคของประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ตามแผนแม่บท MR-MAP โดยมีส่วนที่ 1 โครงข่ายเชื่อมแนวเหนือใต้จำนวน 3 เส้นทาง คือ เส้นทางที่ 1 เชื่อมโยงจากด่านแม่สาย ชายแดนประเทศเมียนมา ผ่านจังหวัดเชียงราย มุ่งหน้าลงใต้ ผ่านวงแหวนรอบกรุงเทพมหานคร เพื่อเชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซีย ที่ด่านสะเดา จังหวัดสงขลา เส้นทางที่ 2 เชื่อมจากสปป.ลาว ณ ด่านหนองคาย ผ่านจังหวัดขอนแก่น จังหวัดนครราชสีมา ผ่านพื้นที่ภาคอีสานตอนบน เชื่อมต่อเข้ากับท่าเรือแหลมฉบัง และพื้นที่พัฒนาชายฝั่งทะเลตะวันออก EEC และเส้นทางที่ 3 จากสปป.ลาว ที่ด่านชายแดนจังหวัดบึงกาฬ ผ่านพื้นที่ภาคอีสาน ไปเชื่อมต่อกับชายแดนประเทศกัมพูชา ณ ด่านจังหวัดสุรินทร์ ส่วนที่ 2 โครงข่ายเชื่อมโยงแนวตะวันออกตะวันตก จำนวน 6 เส้นทาง ประกอบด้วย เส้นทางที่ 1 จากสะพานมิตรภาพแห่งที่ 2 และ 3 สปป.ลาว ณ จังหวัดนครพนม และจังหวัดมุกดาหาร ผ่านพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลางตอนบน มุ่งเข้าสู่ภาคตะวันตก เชื่อมประเทศเมียนมา ณ ด่านแม่สอด จังหวัดตาก เส้นทางที่ 2 เชื่อมจากสปป.ลาว ณ ด่านชายแดนจังหวัดอุบลราชธานี ผ่านพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง มุ่งหน้าสู่ภาคตะวันตก เชื่อมเข้าสู่ชายแดนประเทศเมียนมา ณ ด่านเจดีย์สามองค์ จังหวัดกาญจนบุรี เส้นทางที่ 3 และเส้นทางที่ 4 จากประเทศกัมพูชา ผ่านจังหวัดสระแก้ว และจังหวัดตราด ผ่านพื้นที่ EEC เข้ากับภาคตะวันตกของประเทศไทย เข้าสู่ชายแดนประเทศเมียนมา ณ ด่านบ้านพุน้ำร้อน จังหวัดกาญจนบุรี รวมถึงเส้นทางที่ 5 และเส้นทางที่ 6 ที่เชื่อมโยงพื้นที่ชายฝั่งอ่าวไทย ที่จังหวัดชุมพร และจังหวัดสุราษฎร์ธานี เชื่อมต่อเข้ากับพื้นที่ชายฝั่งอันดามัน ที่จังหวัดระนอง และจังหวัดภูเก็ต ซึ่งโครงการพัฒนาโครงข่ายตามแผน MR-MAP นี้ บูรณาการขึ้นเพื่อเชื่อมโยงพื้นที่เศรษฐกิจทุกภูมิภาคของไทยไปยังประเทศเพื่อนบ้านอย่างเป็นระบบ พร้อมทั้งพัฒนาวงแหวนเลี่ยงเมือง เป็นเส้นทางใหม่ในการแยกการจราจรผ่านพื้นที่เมืองใหญ่ ได้โดยไม่เกิดปัญหาการจราจรติดขัดในเขตเมือง เพื่อให้มีความสะดวก รวดเร็ว คล่องตัวมากยิ่งขึ้น ส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง